การตีดาบเหล็กต้องเหล็กอย่างดีเหล็กตีมีดโดยเฉพาะเป็นเหล็กกล้าอย่างดีเหนียวมันเป็นเหล็กที่แข็งเหนียวที่สำคัญก็ถ่านต้องใช้ถ่านไม้ไผ่ สวัสดีครับ อยู่ที่ตำบล บางระจันอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีผมบตีมาสักสี่สิบปีได้ครับแล้วก็เป็นมาจากพ่อตาพ่อนบจันทาพิลมมันอยู่ที่เหล็กอย่างเดียว การตีดาบอ่ะเหล็กต้องเหล็กอย่างดีเด็กตีมีดโดยเฉพาะเป็นเหล็กกล้าอย่างดีเหนียวมันเป็นเหล็กที่แข็งเหนียว ที่สำคัญก็ถ่านต้องใช้ถ่านไม้ไผ่ต้องถ่านไม้ไผ่อย่างเดียวเลยมันแรงถ่านไม้ไผ่นี่มันความแรง แรงกว่า มาปั้นเราจะเอารูปไหนล่ะขั้นแรกเราก็รีดรีดกระโพกก่อนกระโพกตรงนี้
รีดสะโพก อ๋อตรงนี้เรียกสะโพก
ห้าเรียกสะโพก
ครับ
รีดสะโพกมาให้ยาวได้ที่ความหนาได้ที่ รีดไปรีดไปให้ยาวยาวยาวได้ที่ ตอนนี้เราก็มาแผ่ แผ่ความใหญ่ ความใหญ่ได้ที่แล้ววันนี้ก็แต่งหุ่นเลยเผาให้แดงนะ
ต้องเผาให้แดง
เผาให้แดงนะเผา
ไม่แดงได้ไหมครับลุงตึ๋ง
ไม่แดงมันก็ไม่ออก
อ๋อ
เหล็กนี่มันต้องตีแดงๆตีร้อนๆ เรียกว่ารูปดังที่เราต้องการแล้วเอารูปนี้ขูดผิวมันจะมีเหล็กขูดเขาเรียกภาษาช่างก็จะเรียกเหล็กขูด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 จนมีดได้คมได้แล้วความขาวได้แล้วความเรียบได้แล้วนี่เราก็มาตอกลาย ก็เพียงว่าเป็นสิริมงคลนะเอาไปหาไปขึ้นแท่น วางไว้ดู ล้างอาถรรพ์ได้คนหนังหนังเหนียวเหนียวนี่นะ
สมัยก่อนสมัยก่อนเนาะ
หาสมัยก่อนนะ
นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ครับครับ เราทำอย่างปานนี่จริงๆก็อยู่ประมาณห้าวัน แล้วเราไม่รีบร้อนทำไปใจเย็นปานนี่ที่สุด
ต้องไป
แล้วเนี่ยจังไรอะไรอย่างเงี้ย
ปกป้องสิ่งไม่ดี
ปกป้องสิ่งที่ไม่ดีหาเป็นมงคลสำหรับครอบครัวเราด้วย ผมก็ภูมิใจนะว่าคนสมัยนี้ยังสนใจเรื่องการตีดาบเดี๋ยวนี้ก็ชักจะหมดไปแล้วล่ะตีอย่างโบราณนี่มัน มันหายากแล้ว